สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้ เอี้ยงไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แต่เอี้ยงก็กำลังคิดว่าจะทำอะไรดีนะคะ ก็เลยไปเปิดใต้ เอ้ย เปิดโต๊ะ เปิดตู้ที่ตัวเองซื้อของมา กักตุนไว้นะคะ ว่ามีอะไรพอให้ทำได้มั่งนะคะ แล้วก็เปิดไปเปิดมา เอี้ยงก็ได้มาเจอ นี่นะคะ ผงทำกิมจิของโลโบ เอี้ยงซื้อมาไว้เยอะเลยนะคะ พวกแบบทำอาหาร ที่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ฝีมือมากนะคะ แค่ แค่เราไปซื้อผงทำอาหารมา แล้วก็ ทำได้เลยค่ะ แล้วก็อร่อยเหมือนที่เราไป ซื้อกินตามร้านเลยนะคะ อึดอัดค่ะทุกคน สงสัยเป็นเพราะว่า กินเยอะแล้วไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็จะกำลังจะอ้วนขึ้นนะคะ นี่ครับ เครื่องแกงที่ยังไปซื้อมา ก็จะมี เครื่องแกงทำน้ำพริกอ่อง ซื้อมาสองถึงสามห่อ เวลายังไปที่ร้านไทยหรือว่าร้านเวียดนามนะคะ แต่อันนี้ยังไปซื้อที่ร้านไทยนะคะ เพราะร้านเวียดนามไม่มีละค่ะ เป็น น่าจะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ แบบทำเป็นเครื่องปรุงน้ำยากะทินะคะ อันนี้ก็ง่ายสำหรับเอี้ยงค่ะ ไม่ต้องอาศัยฝีมือมากนัก เอี้ยงก็แค่ มีหนึ่งซอง กับกะทิเอี้ยงก็กินได้แล้วค่ะ แต่วันนี้เอี้ยงกำลังจะทำ นี่ค่ะ อย่างที่เอี้ยงเอาให้ดูนะคะ ทำกิมจินะคะ เพราะว่าในตู้เย็นเอี้ยงมี กะหล่ำ แต่เป็นกะหล่ำของที่นี่นะคะ นี่ไม่ใช่กะหล่ำสิ ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวของที่นี่นะคะ หัวเล็กๆนะคะ แล้วยังก็ใส่แครอทนะคะ ครั้งที่แล้วที่ยังทำเมื่อปีกายนะคะ ก็อร่อยนะคะ แต่ยังใช้ซอส ของญี่ปุ่นนะคะ ไปที่ร้านไทยมันลดราคาค่ะ ก็เลยซื้อมา แต่ครั้งนี้ทำใช้เป็นผงเลยนะคะ แต่ลองดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหม เพราะนานๆทีได้กินก็อร่อยนะคะ และนี่ค่ะ ก็คือแครอทที่เอี้ยงหั่นแล้วนะคะ เอี้ยงก็กำลังจะไปเอาผักกาดขาวขึ้นมาจากน้ำค่ะ เอี้ยงแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ สิบนาทีถึงประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเอี้ยงจะไปเอาขึ้นมาจากน้ำก่อนนะคะ จะทำลองทำดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ ผักกะหล่ำ ใช่ค่ะ กะหล่ำหัวใจมั้งคะ ที่เห็นที่นี่เขาเขียนชื่อไว้นะคะ เอี้ยงก็ล้างเสร็จแล้วเอี้ยงก็จะคั้นใส่กะละมังเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าจะคั้นใส่อันนี้ก็จะเล็กไปนะคะ เอี้ยงจะใช้ ผงแค่ครึ่งซองนะคะ ยังไม่ใช้เยอะเพราะว่า มันไม่ได้ทำเยอะนะคะ แล้วก็นี่นะคะ โหลเอี้ยงน่ารักไหมคะ โหลอันนี้น่าจะเป็นโหลที่เขาดองมะกอกนะคะ เอี้ยงก็เลยเก็บไว้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันนะคะคอยดูนะคะว่าจะ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ มันทำง่ายนะคะ แต่ เดี๋ยวก็รู้กันค่ะ นี่นะคะ เอี้ยงจะใส่สักประมาณครึ่งซองนะคะ อย่างที่เอี้ยงบอกนะคะว่าเวลาเอี้ยงทำกับข้าวเอี้ยงไม่ได้ค่อยชอบใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะทำกินเองไม่ได้ทำไปขายที่ไหน หรือว่าใส่ช้อนเดียวดีคะทุกคน ก็เหมือนจะเยอะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เอาหนึ่งช้อนครึ่งก็แล้วกันนะคะ เพื่อความอร่อย ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ สโลแกนแม่ค้านะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเอี้ยงก็จะใส่ลงไปทีเดียวพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ เอี้ยงจำได้แบบลางๆค่ะ เพราะเอี้ยงอยู่ใน YouTube แล้วเราก็คั้น คั้น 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 แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ ในการทำกิมจิสูตรง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย สีก็สวยอยู่นะคะ สีก็ได้อยู่นะคะ ได้เป็นเหมือนกิมจิอยู่นะคะ เอ๊ะจำได้ว่าครั้งครั้งที่แล้วคือเขาก็ให้ขยำขยำหน่อยนึง พอเข้ากันแล้วเราก็เอาใส่ในขวดโหลเลยนะคะ ซื้อผักกาดขาวของที่นี่ก็ดีนะคะ ไม่ต้องไม่ได้หัวใหญ่เกินไปแล้ว ถ้าช่วงนี้ที่เขาลดราคาก็ถูกกว่าผักกาดขาวแบบ ที่บ้านเรานิยมกินกันด้วยนะคะ ที่บ้านเรานี้ก็คือ ครึ่งหัวนี่ก็ยังต้องมาชั่งขีดอันนี้เขาเขาเวลาเขาลดราคานะคะ ไม่เกินหนึ่งบาทหรือว่าหนึ่งยูโรนะคะ เฮ้ยเสร็จแล้วค่ะทุกคนกลิ่นหอมมาเชียวเดี๋ยวเข้าขวดโหลก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเอี้ยงก็จะนำเข้าบรรจุโหลนะคะสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นอย่างเอี้ยงนะคะเอี้ยงก็จะเลือกทำที่แบบมันง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าอันไหนที่เขามีแบบเครื่องปรุงสำเร็จมาอย่างเหมือนของโลโบนะคะ เอี้ยงก็จะซื้อมาไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะเอี้ยงรู้ตัวดีว่าทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ ก็เลยต้องมีตัวช่วยที่ดี แต่ว่ามันอาจจะต้องได้ซื้อบ่อยหน่อยหน่อยก็ช่างมันนะคะ แต่ถ้าจะเอาจริงๆนะคะ เอี้ยงก็กินข้าวกับไข่ต้มก็อิ่มนะคะ เป็นคนที่ กินข้าวแล้วก็กับข้าวไม่ยุ่งยากนะคะ บางทีก็ กินเส้นขนมจีนใส่น้ำปลาก็มีนะคะ มันอยู่ที่นี่ตั้งไกล ยังต้องกินของพวกนี้เลยนะคะ มาแล้วก็เอานี่เข้าในโถดีกว่านะคะ ทุกคน ก็ จาก ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกตั้งแต่มาอยู่ที่ฟินแลนด์ได้สามปีใช่ไหมคะจากคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นหรือว่าทำกับข้าวไม่ค่อยอร่อยนะคะยังก็ต้องทำเป็นค่ะแล้วก็เป็นทุกอย่างเลยนะคะ แต่ไอ้พวกเรื่องงานบ้านนี้ยังก็ไม่เท่าไหร่ค่ะว่ายังทำได้นะคะแต่ทำกับข้าวนี่คือ เป็นอะไรที่มันท้าทายมากเลยนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยทำกินเองนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็ให้น้องทำนะคะ อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ซื้อแกงถุงใช่ไหมคะ มันก็เลยสำเร็จรูปง่ายนะคะสำหรับชีวิตเรา แต่พอมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เซเว่นก็ไม่มีเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ตลาดที่นี่เขาก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างบ้านเรานะคะ ไม่ใช่ตลาดสดนะคะอย่างที่ยังเคยพูดไปนะคะ ถ้าพูดว่าไปเดินซื้อของที่ที่ตลาดนี่คือเขารู้กันนะคะว่าไปห้าง ไม่เหมือนบ้านเราค่ะว่าไปตลาดแล้วคือตลาดก็ตลาดจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเอ๊ะจะได้กินวันไหนเนาะ วิแค่สองวันก็ได้กินแล้วค่ะ เห็นดูในคลิปเขาว่า เอาเข้าตู้เย็นไว้คืนนึงแล้ว แล้วก็เอาออกมาเอ้ยไม่ใช่เข้าตู้เย็นไว้คืนหรือสองคืนนี่แหละ ไม่ใช่สิคะอุณหภูมิธรรมดาก่อนค่ะ ตั้งทิ้งไว้ก่อนคืนนึงมั้งคะแล้วก็เข้าตู้เย็นได้สองวันแล้วก็เอามากินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกิมจิของเอี้ยงเป็นยังไงคะ หน้าตาอาจจะไม่สวยมาก แต่เอี้ยงรับประกันว่า อร่อยนะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยที่แสน ที่ง่ายๆนะคะ ก็คือแทนแทนผงทำกิมจินะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เอ้ยนะคะ เมื่อวานนะคะ ไปห้างมานะคะ ที่นี่เขาก็มีเป็นพวก ไอ้พวกผักดองเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาดองนะคะ ที่ยังเคยเห็นก็ก็จะมี หัวหอมดองพริกดองมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นดองเกลือนะคะ ก็ซื้อมากินนะคะนานๆที นี่นะคะ และนี่ก็คือกับข้าวมื้อเย็นของเอี้ยงนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือไส้กรอกอบ แล้วก็มันฝรั่งต้มนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นต้มยำ ไก่ปีกบนนะคะ เอี้ยงอุ่นกิน เพราะว่าทำ ทำกินตั้งแต่วันอังคารใช่ไหมคะ แล้วเมื่อวานเอี้ยงลืมกิน แต่ก็ไม่เสียนะคะที่นี่ วันนี้ก็เลยอุ่นกินตอนเช้าไปหมดก็เลยมากินตอนเย็นอีกนะคะ และนะคะที่สำคัญนะคะ เอี้ยงอยากจะบอกว่า แตงดองของเขานะคะ อร่อยมาก หอม หวานนิดๆนะคะ หอมกลิ่นผักชีขึ้นจมูกเลยค่ะ เปิดขึ้นมานี่ ส่งท่านได้ไปอุดหนุนได้แล้วล่ะค่ะ ไม่แพงด้วย แล้วก็ ก็จะนำแตงที่แบบว่าเป็นลูกเล็กๆเลยค่ะ เป็นเหมือนมีหนามๆนะคะ ที่เขาจะเอามานำมาใช้ดอง แต่ถ้าเป็นแตงซูกินีนี้นะคะ ใช่ นี่อันนั้นมันบวบ อันนี้แตงอีกประเภทหนึ่งที่เป็นลูกใหญ่ๆนะคะ เขาจะเอากินนะคะ ที่นี่เขาจะแยกประเภททุกอย่างเนี่ยค่ะว่า อันไหนที่แบบเอามาขายแล้วมันนี่ๆหรือว่าแบบมันสวยๆนะคะ จะเอามานำมาขายถ้าเป็นลูกแบบเป็นน้ำหนามอย่างนี้นะคะ ลูกเล็กอย่างนี้นะคะ ก็จับดองหมดค่ะทุกคน ว่าแล้วเอี้ยงก็กินต่อกันนะคะ อร่อยกับแกงมากเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ